สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับอัง ok นะคะ ที่เพจฟอร์ดแต่งหล่ออัง ok จัดให้ค่ะ วันนี้นะคะอังก็อยู่กับรถแต่งหล่อๆอีกแล้วค่ะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น Xlt ค่ะ Auto นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทค่ะนะคะ แล้วก็แต่งอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวอังพาไปดูแต่ละจุดเลยนะคะ เริ่มที่กระจังหน้าค่ะ กระจังหน้านะคะเป็นกระจังหน้า Raptor นะคะ วี หก นั่นเองนะคะ เป็นตัวใหม่เลยนะคะ Next Gen นะคะ แล้วก็ทำเฉดสีนะคะ เป็นสีแดงนะคะ ตัวหนังสือไม่ได้ตัดขอบอะไรนะคะ ถ้าเกิดพี่ๆอยากได้นะคะ เป็นสีอื่นแจ้งอังได้เลยค่ะ ในส่วนของไฟนะคะ ก็เป็นไฟ แอล อี ดี เต็มระบบค่ะนะคะ แล้วก็เป็นรูป C-cam นั่นเองนะคะ ใส่ชุดครอบไฟหน้าให้เรียบร้อยค่ะ ในส่วนของกันชนด้านหน้านะคะ ก็มาจากโรงงานเลยค่ะ เป็นสีดำนะคะ โทนเดียวเลยนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าค่ะ มีไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็มีโครเมียมตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวถัดไปด้านข้างค่ะ ด้านข้างนะคะก็จะเป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วค่ะนะคะ แล้วก็เป็นลายแบบมีหมุดค่ะ คันนี้นะคะยกอยู่ที่ สอง นิ้วค่ะนะคะ แล้วก็ upsize ล้อมาค่ะ ต้องบอกว่าหล่อและเท่มากๆนะคะ เป็นลายยอดฮิตเลยออฟเซ็ตนะคะ ลบอยู่ที่ สิบแปด ค่ะ ซีรีส์ยางนะคะอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ทับ ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ หล่อมากๆเลยนะคะ ครอบแก้มนะคะก็เป็นแบบใหม่ค่ะ ดีไซน์ใหม่เลยนะคะ ด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างค่ะ ก็มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะคะ อันนี้เป็นสเปคมาจากโรงงานเลยค่ะ ในส่วนของ กันสาดค่ะ แล้วก็เบ้ารองมือจับนะคะ ใส่ให้เรียบร้อยค่ะ บันไดข้างนะคะ ก็เป็นดีไซน์แบบใหม่ค่ะ กันลื่นได้ดีมากๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังค่ะ ก็ liner นะคะ liner เขาก็ทำมาแบบใหม่นะคะ ที่เป็นครอบกระบะนะคะ ตรงนี้กันรอยนะคะ แล้วก็มีประโยชน์มากๆเลย ในส่วนของไฟเบรกด้านหลังนะคะ ย้ายมาอยู่ที่ฝาท้ายกระบะค่ะนะคะ แล้วก็มีโลโก้นะคะ ยี่ห้อตรงนี้นะคะ รุ่นนะคะตรงนี้ แล้วก็มีกล้องมองหลังค่ะอ่าแล้วก็ฝาท้ายกระบะก็เป็นดีไซน์แบบใหม่ค่ะ มาจากโรงงานเลยนะคะ ไฟก็เป็นดีไซน์แบบใหม่ค่ะค่ะ ถ้าเกิดลูกค้านะคะที่สนใจในรุ่น Xlt นะคะ Next Gen นะคะ หรือว่าเป็นรุ่นอื่นๆนะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ อังมีรถพร้อมส่งมอบค่ะนะคะ โทรหาอังได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ สี่ ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด ค่ะ เบอร์นี้ทักไลน์ได้นะคะ หรือว่าทัก Inbox เพจมาก็ได้ค่ะ อัง ok จัดให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ